เนี่ย
อันนี้ดอกเหมือนดอกสะเดา
วีเรต <laughs> ใช่วีเรตจะเป็นพวกองุ่นอะไรที่มันสุกเร็วเดี๋ยวเราต้องไปหาสายพันธุ์ที่สุกเร็วเอาไปรวมกันไว้
ที่เราเห็นตอนแรกๆ ครับพี่
ไหมคะเข้าสีแล้ว ไหมคะ
โอ้มีดแรก
นี่แรกอันนี้ต้องโยงละอันนี้นะคะถ้าเป็นลักษณะนี้เดี๋ยวเราต้องหาเชือกมาโยงช่วยช่อนะ
ครับ
ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหลุดออกมาเนาะ
ครับพี่บินเลดกับ
เอส
เอ็ด โอ้ขอ
ไว้มะละกา
ใบมะละกาก็มี
ใช่
โอ้ดกแบบไม่เกรงใจใครมีดแรกอายุยังไม่ถึงปี
ช่อยาวด้วยช่อยาวเดี๋ยวเรามาคัดลูกออกอีกลูกที่มันไม่เสมอลูกเล็กเนี่ยแหละเรามาพุนออก
ครับ ครับพี่
ค่ะรออีกนิดนึงเดี๋ยวเรามาเอาไปดอง
โอ
พุน้ออกไปดองได้
คุณออกไปดองได้
ใช่ค่ะเอาไปขายได้ดองได้อีก
โอ้ถือว่าโดนใจผมมากเลยแปลงนี้ แปลงนี้เป็นแปลงที่ยังไม่ถึงปี
ใช่ค่ะ
ช่อยาว มาก
รุ่นนี้ก็จะอยู่ประมาณสัก8อันนี้ก็อยู่80 กว่าวันเนาะ
80 กว่าวัน
ใช่ค่ะ80 กว่าวัน
ที่เราพูดมา
เนี่ยค่ะวิเรมจะสุกก่อนเขาแต่ทีนี้เราต่อไปคือว่า อย่างเราเนี่ยพี่ปลูกกับพี่เอาสายพันธุ์เนาะเอาตาพี่ก็เลยปลูกไปรวมๆกันเนาะเดี๋ยวถ้าใครจะไปปลูกเป็นอาชีพหรือจะปลูกเป็นคาเฟ่เราก็จะเอาสายพันธุ์เบาไปอยู่กับสายพันธุ์เบาเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ไอ้คือวิลเลจนี่เบาเหรอพี่
พันธุ์เบาค่ะนี่มาแซมไงมาแซม
อ๋อเบานี่คือ
ฝังแซม
มันออกลูกไวอย่างนี้เหรอครับ
ก็ดูต้นนิดเดียวอ่ะ แค่ไม่กี่กิ่งนะเนี่ย
ต้นแค่
พูดถึงกระจายแค่ไม่กี่กิ่งนะแต่ว่ามันออกทุกกิ่งไงดูดิต้นมันนิดเดียวนะคะ
ครับ เท่าหัวแม่มือผม
แล้วที่มันก็ขึ้นมาเนี่ยข้างบนเนี่ยแค่ไม่กี่กิ่งเองนะคะแต่ว่ามันออกทุกกิ่ง
ออกทุกกิ่ง
ใช่
แล้วก็ดกแบบไม่เกรงใจใคร
ใช่ค่ะ
โอ้ช่อใหญ่มาก
ที่ว่าช่อยาวๆยาวอ่ะ
วิลเลจ
วิลเลจ
แค่80 วันเอง
ใช่เดี๋ยวก็เริ่มเปลี่ยนสีละ90 วันเขาก็เริ่มเดี๋ยวก็ได้ขายแล้วค่ะ
ครับผม
ค่ะ
โอ้
ไบโคนัว
ใบคุณนัวสายพันธุ์ออกง่ายของเรา
มีแอบไบโคนัวมาเนี่ย
ใบคุณนัว
ใช่
แม่ผมยังรู้จักเลยแม่ผมอายุ75รู้จักใบคุณนัวบอกว่า
อ่ะมาดูตรงนู้นอันนู้นอันนี้เห็นเขียวๆแต่ว่ามันคล้ายแม่มดเนี่ยจริงๆต้องรีบมาพุนได้แล้ว มานิเคียว
อ๋อ
มานิเคียวใครว่าออกยาก มานิเคียวนี่มานิเคียว
ครับเขาบอกว่ามีคนว่า
มานิเคียวนี่มันเป็นกึ่งเหมือนว่ามันก็คล้ายๆกับมันจะบอกว่ามันเหมือนกับแม่มดมันโตเร็วมากเลยต้นใหญ่ขยายเร็วมากเลยอ่ะต้นมันใหญ่ อ่ะอันนี้ต้องรีบมาพูนด่วนเลย
นี่คือมันนิเคียว
มานิเคียว
และดูกิ่งเขา สมบูรณ์มากๆ
กิ่งหรือทรงตาเติมมันจะคล้ายๆกับนิ้วมือแม่มดเหมือนมันตระกูลจะตระกูลมันใกล้กันเลยดูดิ
ครับ ครับ
เนี่ยดูดิ
โอ้โหกิ่งเขาก็ไม่ธรรมดาและช่อเขาก็ไม่ธรรมดาอีก
มานิเคียว
มันนิเคียวช่อใหญ่มาก
มานิเคียวเป็นองุ่นสีเขาเรียกว่าสีลุ้ง
ครับ
ดูมานิเคียวนิ้วมือแม่มด ใบคล้ายๆกันเลย
อ๋อ
เนี่ยมานิเคียวมานิเคียวมีดแรก เป็นเขียวๆ
ครับ
เป็นเขียวๆแต่เรายังไม่ได้พุนให้มันทรงสวย เนี่ยต้นมันอ้วนมากเลยโตเร็วมากเลยนะคะมานิเคียวกิ่งเรามีแต่สวยๆอย่างนั้นเลยนะที่วันนั้นเราถ่ายไปเนาะ
ครับวันนั้นถ่ายไปสวยมากมันนิเคียว
นี่มานิเคียว
มันนิเคียวไม่ถึงปี
ใช่ค่ะ
โอ้สามารถสวยได้ขนาดนี้แต่นี่คือ
แม่มด
แม่มด ดูเหมือนจะช่อใหญ่กว่าแม่มดอีกนะครับมินิเคียวตอนนี้
มานิเคียวตอนนี้แม่มด
เอาที่ดู โอ้แต่ต้นของแม่มดจะต้นใหญ่
อ้วนกว่าเพื่อนอ่ะแม่มดแต่จะอ้วนกว่าเพื่อนอ่ะ
ต้นกว่าเพื่อน แล้วหากินเก่งกว่าเพื่อน
หากินเก่งความที่เขาแข็งแรง
ครับ
แบบกระจายกิ่งได้เร็วอ่ะ
อ๋อผมมานุ่มๆเท้าตรงนี้ไอช่วงนี้พี่ต้องใส่แล้วเหรอ
ช่วยลูก <laughs> ช่วยเลี้ยงลูก
ช่วยลูกก็คืออันนี้ คือขี้วัวล้วนๆ
ใช่ก็โปะไปกับฟางอีกทีนึงเพราะว่าสงสารเห็นออกลูกเยอะแล้วเป็นองุ่นสาว
ครับ สามารถเติมได้เลยพี่
องุ่นสาวเนี่ยเป็นองุ่นมีดแรก
องุ่นสาวองุ่นมีดแรกนี่สามารถเติมพวกปุ๋ยคอกช่วยเขาได้
ใช่ ช่วยเลย <laughs> รีบช่วยด่วนเลยออกดกอ่ะช่วยด่วนเลย
อ๋อ
เข้าใจไหมเวลาเรารดน้ำทีเขาก็จะค่อยๆซึมค่อยๆซึมค่อยๆซึมอันนี้เราก็เหมือนกับหมักไปในตัวเพราะเราใส่ฟางไปแล้วแล้วเราก็โปะด้วยขี้วัวอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับผม
ค่ะถ้าหญ้าเยอะเดี๋ยวนี้เราก็ เราถากหญ้าหรือเราถอนหญ้าเนี่ยเราก็โปะเป็นปุ๋ยเป็นปุ๋ยไปในดินได้อีก
ครับ
ห่มดิน
ห่มดินเข้ามาในแปลงของเขานี่แหละ
ห่มดิน ห่มดินห่มดิน
โอ้ถือว่าเป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งที่เราไม่เคยเห็น
ถ้าเราลูกเขาเยอะอ่ะลูกเขาเยอะเราต้องช่วยเขาต้องดูด้วย
ครับ
คือต้องเลี้ยงให้ไงให้งามไว้ก่อนอ่ะ
ครับ
ต้องให้งามไว้ก่อนเพราะว่าถ้าใบแข็งแรงกิ่งแข็งแรงถึงจะเลี้ยงลูกได้ไงคะ
อื
เนี่ยค่ะนิ้วมือแม่มด
ม ครับอยู่ต้องช่วย
เพราะเขาเป็นองุ่นสาวเราต้องช่วยเขาก่อน
ครับ
จ้ะ
โอ้เขายังไม่เก่งในการหาอาหารเนาะพี่ปุ้ยเนาะ
<laughs> ถ้าลูกเยอะต้องรีบช่วยเลย รีบช่วยเลี้ยงลูกเขาเลยค่ะ
ครับ
ลืมพาไปดูไมฮาร์ทตรงนู้นด้วยนะ
โอ้ เทคนิคนะครับนี่เป็นเทคนิคที่เราไปใช้ได้นะครับ
ปล่อยอดๆอยากๆเดี๋ยวเขาจะเลี้ยงลูกเขาไม่ได้นะคะนี่ใบโคนัว
ครับ ไม่ธรรมดา
ใบโคนัว
<laughs>
นี่ใบโคนัว
ใบโคนัวมาใบโคนัวอีกแล้วแม่ก็จะบอกที่บ้านนะใบโคนัว
ใบโคนัวอันนี้คานิวาน
ครับคานิวาน
อันนี้ใบโคนัว <laughs> คานิวานจะเป็นไร้เม็ด <laughs> คานิวานลูกเล็ก
แล้วมันก็สวยนะพี่นะสวย
เนี่ยดูแลมโบ
แลมโบ
แลมโบจะเป็นยาวๆยันยานนะ
โอ้มีดแรก อย่างนี้มันต้องยืดกี่ครั้งเนี่ยพี่ปุ้ยถึงจะได้แบบสวยขนาดเนี้ย จิ๊บปลาคู่นี่ต้องใส่กี่ครั้งนี่
อันนี้มัน อยู่ด้วยกันกับอันนี้ไม่ได้ต้องแยกกัน
ต้องแยกกัน
ต้องแยกกันเอาไบโคนัวกับพวกแลมโบนะไปอยู่ด้วยกันแล้วจะได้อ่อนอย่ายืดลงมานิดนึงถึงจะพอดีสวยปิ๊งนะจ๊ะ
ต้องอ่อนนะจับประมาณ
<laughs> พอดีไปใส่ด้วยกันดู
ครับ
<laughs> แต่แม่มดมันสวยนะถ้าแม่มดสวยอยู่ ไอ้ยาวไปนิดนึง
อืม
แม่มดสวยนะแม่มดมีดแรกสวย
แม่มดก็ประมาณ 25-30 เซน
<laughs> แต่นี่มันยานไปหน่อยนึงภาพรวมคือยานไป
ครับ
แลมโบยานไปนิดนึง
เพราะแลมโบนี่น่าจะปลูกกับแม่มดไม่ได้เนาะพี่เนาะ
ใช่มันยังไงอ่ะมันเหมือนมันโดนยืดเยอะไม่ได้
ครับ
คานิวาน พวกเนี้ยค่ะมันโดนยายืดเยอะไม่ได้แต่แม่
คานิวาน
ไบโคนัว
ไบโคนัวโดนยายืด
แลมโบ
เยอะไม่ได้
ใช่เยอะมันจะยาน
อ๋อ
มันมีความเสียหายเหมือนกัน
ครับผม
ยานเกิน
หันเกินแต่ถ้าแม่มดพอดีเป๊ะเลย
ใช่ แม่มดพอดี S48 พอดี
S48 พอดี
ดู แต่ถ้าสุกแล้วสวยนะไม่รู้กี่สีอะเนี่ย
เอาพี่เนาะ
<laughs> สีอื้อเลย
มีดแรก อันนี้อยู่
อยู่ในโซนของเป็นองุ่นสาว
เป็นองุ่นสาว
โซน8โรงเรือนหลังเนี่ย8โรงเรือนหลังคือแต่ง2ร่องเนี่ยก่อนปีใหม่
ครับ
ปีใหม่อ่ะพอดีอ่ะปีใหม่อ่ะปีใหม่แล้วก็แต่ง
ถ้า ปีใหม่แล้วก็แต่งถ้าอยากมาถ่ายรูปต้องเดินมาให้สุดๆฝั่งนี้หน่อย
สูตรฝั่งนี้สมมุติว่าคนจะอยากจะเรียนรู้มาดูว่าเอ้ยปลูกยังไงไว้
ครับ
มันจะขึ้นไหมอีเนี่ยอี2 ต้น3ต้นอะไรหลุมเดียวเนี่ย
ครับผม อ๋อ
จ้ะ
นี่คือองุ่น4ต้นในหลุมเดียวถ้าใครอยากดูให้เข้ามาดู
ก็ขยับเข้ามาข้างในนิดนึง
ขยับเข้าข้างใน
จ้ะ
ปรากฏว่า ดกมากๆครับ
จะพาไปดูล็อกดอกล็อกดอกมันก็จะตัดแต่ง 4แพรพร้อมกันอันนี้ 2แพรพร้อมกันค่ะ
ครับ 4 แพรพร้อมกัน ครับ
ทีนี้มันจะได้มีไหลไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะจ้ะ เราจะ ได้ตัดไปเรื่อย
ครับมีให้ถ่ายรูปตลอดมีให้ได้ตัดตลอดเลยต่อไปนี้
ใช่ ใช่อากาศเย็นๆนะตอนอย่างเงี้ยนะเย็นๆอย่างเงี้ยเป็นหมอกๆนะอย่าลืมนะคะต้องฉีดกันถ้าเป็นรุ่นนี้แล้วเราจะฉีดสกอร์นะคะ
ครับ
ยาสกอร์นะ
สกอร์คืออะไรเหรอพี่สกอร์
ยาสกอร์ก็เป็นยาเชื้อราชนิดหนึ่งจะเป็นชนิดน้ำที่มันไม่เลอะเทอะเปื้อนมากเนาะเราก็ฉีกไปมันก็จะเลี่ยมๆสะอาดๆสวยๆมันก็ยังมีการเชื้อรานะเพราะว่าอากาศเราเนี่ยช่วงนี้มันจะมีเหมือนพายุเนาะเข้า
ครับ อ๋อ
ยาสกอร์บวกกับสารไซเปอร์35ไซเปอร์
ครับผม
10% ก็ได้ค่ะใส่ไปนิดเดียวนะคะ
ครับ
แล้วก็ฉีกพ่นไป
โอ
ช่ว้ยนิดนึง
ช่วยเขานิดหนึ่งเนาะ
ก็ว่าห่างๆยาได้แล้วแหละเพราะลูกมันก็ทรงลูกใหญ่แล้ว
ครับ
จ้ะ แต่ว่าช่วยเขานิดนึงวันนี้มือแม่มด
เพราะอากาศตอนนี้พายุเข้าเนาะพี่เนาะ
จ้ะอากาศเปลี่ยน
อากาศเปลี่ยนจากหนาวร้อนแล้วก็มีฝน
ใช่ ใช่แต่ถ้าเป็นรุ่นดอกเดี๋ยวก็จะบอกอีกนะคะชุดนี้นะคะเริ่มใกล้จะต้องหยุดฮอร์โมนแล้วนะ
ครับ
ค่ะตอนนี้เขาเริ่มเบ่งตัวแล้วเริ่มจะหยุดฮอร์โมนแล้วนะคะ ถ้าเราจะฉีดฮอร์โมนอะไรคือเราต้องฉีดรีบฉีดตอนนี้เลย ฮอร์โมนทุกชนิดฉีดแค่2ครั้ง2ครั้ง2ครั้ง
ครับ
สมมติเราจะเร่งลูกนะคะใช้ด้วยสารเขาเรียกว่าไฮโปสเร่งเนื้อเร่งลูกเนี่ยเราจะฉีดแค่2ครั้งแล้วก็หยุดเลย
ครับ
ค่ะแต่สาหร่ายเหมือนกันสาหร่ายถ้าสมมุติว่าเริ่มที่จะเริ่มจะลูกเป็นน้ำแล้วอย่างตรงนู้นนะคะวิเรตเราเริ่มเปลี่ยนสีแล้วต้องหยุดนะคะ
ต้องหยุด
สาหร่ายต้องหยุดแล้ว
สาหร่ายฟองดูแมมมอสของเราก็ต้อง
สาหร่ายทุกชนิดคืออะไรที่มันจะต้องเพิ่มเร่งนุ่งเร่งเนื้อเราต้องหยุดแล้ว
ครับ อ๋อ
เพราะว่าอากาศต่อไปเนี่ยมันจะคืออากาศจะเปลี่ยนแปลงเร็ว มันบางทีฝนก็มาบางทีก็หนาวบางทีก็ฝนอย่างเงี้ย
ครับ
อากาศเปลี่ยนแปลงเร็วเดี๋ยวทำให้องุ่นเราจะแตก ก็ต้องหยุดฮอร์โมนให้เร็วนิดนึงบางคนบอกเฮ้ยพี่ทำไมองุ่นแตกหมดเลยก็อย่างนี้แหละต้องดูด้วย
อืม
ฮอร์โมนทำงานต่อเนื่อง
ครับอ๋อ
เพราะเราปลูกหลายสายพันธุ์เราต้องดูด้วยสายพันธุ์นู้นจะสุกแล้ว
ก็ต้องหยุดแล้วต้องหยุดฮอร์โมนแล้ว
ใช่ ต้องหยุดฮอร์โมนให้เร็วหน่อย
ครับผม
ถ้าฉีกไปไม่รู้เรื่องเลยมันจะแตก เบ่ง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 แล้วผิวบางอ่ะ
ครับแล้วก็แตกได้
ผิวบางแตกได้
โอเค
จ้ะ
นี่เป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งที่เรามาไร่เจริญทรัพย์ แล้วก็ค่อยดูไปเรื่อยๆนะครับพวกพี่ๆต้องก็ดูไปเรื่อย
ดูให้เรื่อยๆนะคะ
เพราะว่าแต่ละช่วงขององุ่นเนาะพี่เนาะ
พอเราไปปลูกรวมๆกันเนาะมันก็อาจจะมีข้อผิดพลาดแต่เราคอยเก็บข้อมูลตัวนั้นมาแล้วก็มาบอกคนอีกอย่างนี้ไอ้นี่ทำได้ไอ้นี่ทำไม่ได้เนาะ
ใช่ครับ ครับ แล้วก็ไม่ต้องไปเสียเวลาทดลองเอง
<laughs> ใช่
<laughs> มาไร่เจริญทรัพย์นี่ดูเลยอย่างตัวนี้พี่เขาบอกว่ายืดเกินไป
นิดนึง
นิดนึงก็
ยานไปเลย
สามารถปลูกกับอะไรได้เดี๋ยวก็เราก็มาเรียนรู้กันได้ตรงเนี้ย
มาเรียนรู้ด้วยกันได้เดี๋ยวเราไปจัดแปลงกันใหม่
ครับถ้าอยากดูดกๆแบบนี้ชอบแล้วนำไปเป็นวิธีการก็สามารถมาคุยกับพี่ปุ้ยได้แต่ละสายพันธุ์ก็มี
ขี้ไม่ได้หมักนะขี้เทสดเลยนะคะโกยจากคอกมาก็
ครับ
สะเลยเทเลยนะเทกระจายกระจายไว้เลย
อ๋อ ครับผม
จ้ะ
ก็สดๆเลยเดี๋ยวเราไปดูแปลงเล็กกันเนาะครับพี่เนาะ
สดๆเลย ใช่รุ่นเป็นดอกกำลังบานดอกค่ะ
ครับพี่ไป
ไป ดกอยู่ดกอยู่ มานิเคียว มานิเคียวนี่นะถ้าให้ดีนะคะอันนี้เราบังคับเนาะบังคับเร็วถ้าเราให้ดีนะปลูกเป็นปีเลยนะโอ้โหจะดกอลังการเลยนะมานิเคียวนี่
ครับ
มานิเคียวเนื้อแน่นนะ ดู